สวัสดีครับผมคนก๊ะครืนนะครับผม หลายคนถามว่าการต่อสายหน้าของไก่ ของนกอีลุ้ม แบบพับหัว ได้หยอดกาวไหมไม่ได้หยอดนะครับ ที่มองเผินๆนี่เหมือนจะหยอดกาวนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้หยอดนะครับ อยู่ที่การดึงครับ อยู่ที่เราดึงนะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ เพื่อเป็นการประหยัดขั้นตอนนะครับผมก็จะ พับหัวแล้วก็ ต่อสายหน้าไว้เยอะๆอย่างนี้นะครับแล้วมาดึงเทียวนะครับผม ก็ ทั่วๆไปแหละครับ ต่อแล้วก็หมุนว่าต้องการกี่รอบนะครับ นี่ผมก็ใช้ประมาณ8รอบนะครับผม นี่ผมพับหัวแล้วก็ต่อสาย PE ไว้นะครับ ยังไม่ได้ดึงนะครับ การดึงก็ไม่ยากครับ ผมก็ใช้แค่คีม2ตัวนะครับผม ก็ช่างแต่ละคนก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันไปนะครับผม บางคนก็ใช้ไม้ผ่าดึง แต่ของผมก็ถนัดอย่างนี้นะครับผม ถนัดใครถนัดมันนะครับผม การดึงของผมก็จะประมาณนี้ครับผม คีมตัวหนึ่งก็จับไว้ที่เอ็นตัวที่เราพับ ถ้าจับตัวนี้มันจะเสียนะครับ มันจะเป็นรอย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ ผมจะถนัดอย่างนี้นะครับ ผมจะวาง PE เงี้ย คีมอีกตัวหนึ่งก็จับอย่างเงี้ยจับคู่นะครับ จับคู่แล้วก็ดึงนะครับผม ใช้แรงเราดึงนะครับผม เหมือนออกกำลังกายไปในตัวดึงจับคู่ดึงอย่างนี้ครับผม จะได้ลักษณะนี้ ปมจะเล็กจะใหญ่ก็อยู่ที่การดึงนะครับผมเสร็จแล้วผมก็จะดึงทีละข้าง ออกแรงดึงนะครับผม ดึงทีละเส้น แล้วก็มาดึงคู่อีกทีนึงครับผม ดึงให้สุดแรงนะครับผมเหมือนออกกำลังกายฉีกอกไปในตัวแล้วก็จับ ขยับจากตรงจับตรงหัวเอ็นมาจับหางเอ็นนะครับผมแล้วก็ดึง ปุ๊บ ก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ เอาคีมแต่งๆหน่อยนึงเนี่ยครับ ก็จะได้ลักษณะนี้การ ต่อไปนะครับ แน่นเปี้ยครับผม มองมันเผินเหมือนกับเราหยอดกาวแต่เราไม่ได้หยอดนะครับผม มันอยู่ที่การดึงแล้วปมตัวนี้จะเล็กจะใหญ่นะครับผม ปมจะเล็กจะใหญ่ อยู่ที่เอ็นนะครับเอ็นเบอร์เล็กก็มันก็จะดึงปมได้เล็กสวยงามถ้าเอ็นเบอร์100 120ก็ปมก็จะใหญ่ขึ้นตามขนาดของเอ็นนะครับผม แต่จะสวยงามก็อยู่ที่การดึงนี่ดึงครับ เทคนิคของผมก็อย่างนี้นะครับผม ก็จะได้อย่างที่เห็นนะครับ บางคนว่าพี่ได้หยอดกาวไหมอะไรไหมไม่ได้หยอดครับผม ดึงเอาครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดูใหม่ ประมาณนี้ครับผม อันนี้พันไว้แล้วนะครับเพื่อ ทำคนเดียวนะครับผมก็ต้องประหยัดขั้นตอนนะครับผม เราก็ต้องต่อไปเยอะแล้วมานั่งดึงแล้วก็คีมดึง เอ็นตัวสั้นนะครับผม เสร็จแล้วก็ อีกคีมอีกอันหนึ่งก็จับเอ็นจับสาย PE ทั้งสองด้านแล้วก็ดึง ดึงสุดแรงนะครับผม เรายิ่งดึงแรงยิ่งแน่นนะครับ แล้วก็มาดึงทีละเส้น จับสาย PE ดึง ทีละเส้นแล้วก็ดึงคู่ ดึงคู่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จับหางเอ็นดึงอีกทีหนึ่ง ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามองไม่ดีก็เหมือนเราหยอดกาวไว้ แต่จริงๆเราไม่ได้หยอดกาว บางคนก็ใช้แบบเขาเรียกปากกาจับเหล็กนะครับ จับด้านนี้ แล้วก็ เอาคีม อีกตัวหนึ่งดึงที่ปลายเนี่ยครับผม มันก็จะทำให้ปมนี้เล็กสวยนะครับผม เวลาเราดัดห่วงเราก็ดัดกระทัดรัดได้ครับผม มันจะออกมาสวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ การต่อสายหน้า PE ใช้คีมแค่2ตัวครับผม ประมาณนี้ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ